นี่คือเจดีย์วัดพระแก้ว เจดีย์วัดพระแก้วนะครับองค์นี้เป็นภาพเก่าจากหอจดหมายเหตุ เมื่อสัมมนา วิชาการชัยนาท เมื่อ 24 มกราคม 2510 อันนี้ภาพรุ่นหลังนะครับ ปีนั้นแหละ มีนายขรรค์ชัย บุนปานนายเสถียร จันทิมาธรนายสุจิตต์ วงษ์เทศมาด้วย
อยู่ในงานนะ
อยู่ใน ไปสัมมนาวิชาการ
โอ้ดูเท่มากเลยสาวนาวิทยา
ถามว่าไปยังไงใครเขาเชิญไม่มีใครเชิญกูไปกูเอง3 คน ไปเขาสัมมนากันที่เขื่อนชัยนาท
อ่า
เจ้าคุณอนุมานอะไร
ครับ
มหาแสงวรรณวิทูลพูดกันเรื่องพระพุทธสีหิงตกน้ำอะไรเงี้ย
อืม
นั่งฟังเขาไม่รู้เรื่องอะ
ตอนนั้นยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่อืม
นักศึกษา โบราณคดีเสถียรไม่ได้เป็นเสถียรทำหนังสือพิมพ์
ครับ
สยามนิกร
แต่ไปด้วยกัน
แต่ไปด้วย แล้ว ทีนี้มันไปยังไงอาศัยรถเข้าไปอาศัยรถกรมศิลป์รถที่เขารับข้าราชการมาจากกรุงเทพมาชัยนาท กูก็อาศัยรถเข้ามา3 คน
ครับ
รถเขาว่างเนี่ยมันไม่ใครอยากมาแล้วหรือบางคนเขาก็มาก่อนแล้วมาล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้สัมมนาแล้วเขาจะต้องจากเขื่อนชัยนาทเนี่ยมาเมืองสรรคบุรี อ้าวชิบหายสิทีนี้
อ๋อคือมีสองจุดคือจัดที่
ที่ชัยนาทนอนที่ชัยนาท
เขื่อนชัยนาทก่อน
นอนนะกูเขาพากูไปนอนโน่น ค่ายลูกเสืออยู่ในภูเขาเนี่ยนอน3 คนอ่ะ
พี่ชัยจำได้เออ
เช้าเขามีรถรับออกมา มาที่เขื่อนเจ้าพระยา ทีนี้เขาต้องมาดูเจดีย์มาดูวัดมหาธาตุนี่แหละมาดูไอ้เจดีย์พระแก้ว
อืม
รถเขาก็เต็มทีนี้ข้าราชการเขาแยะนี่ ชิบหายกูไม่มีที่นั่ง3 คนแม่งนั่งริมบันได หน้าเขื่อนชัยนาท
ไม่มีรถไป
ไม่มีรถ รถเขาเต็ม
เออ
อดแดก มีรถเก๋งคันนึงก็ขวักมือเรียกไอ้เด็ก3 คน เขาก็เรียกไปก็ไม่เรียกไปถามมึงจะไปไหนกัน บอก มาที่มางานนี่แหละแล้วจะไปสรรคบุรีอ่ะแล้วไม่มีรถไปรถไม่มี เขาก็เรียกขึ้นไปนั่งรถไอ้เก๋ง
ครับ
มึงรู้ไหมรถใคร
โอเค
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช
โอ้โห <laughs> นี่กลายเป็นนั่งนั่งหรูเลย
เป็นลูกคนโปรดตั้งแต่บัดนั้น
อ๋อ ครับคือตอนนั้นไม่รู้จักอาจารย์หม่อมใช่ไหม
ไม่รู้เรื่อง
อ่า
ก็ยังเรียนอยู่อ่ะ
อ่าแต่ท่านเรียกบอกอ่ะมาด้วยกัน
ก็เข้าไปในรถรถติดแอร์เหี้ยมันที่หมาย ลุงเชื่อมเป็นคนขับรถคนขับรถชื่อลุงเชื่อมคนอยุธยา
อ่า อ่า
ไอ้รถคันอื่นเขามากันนี่ฝุ่นแม่งตลบถนนยังจะตั้งไม่เสร็จไง
อ่า
ยังถนนแดงอยู่ไง
ครับ
หัวงอกกันหมดทุกคนอ่ะ
หัวขาว
เหี้ยกูนั่งรถคึกฤทธิ์ <laughs> ว่ารถแอร์แม่ง
ลงมาหล่อกว่าเดิม
สบาย
เออ
เท่ชิบหายเลย
อ๋อ
ป่ะเราอ่านอยู่แล้วเราอ่านคึกฤทธิ์อยู่แล้ว
อืม
โอ้ยมันจินตนาการบอกไม่ถูกอะสมัยนั้นอะ
แล้วระหว่างนั่งรถก็คือนั่งคุยกัน
กูเนี่ยแม่งซีดเผือดเลย นี่เขานั่งติดคึกฤทธิ์กูนั่งติดกับเขาไงเขากันกูวะ
อ่า
<laughs> ไม่ให้กูเข้าใกล้
อ่า
เฮ้ยเขานั่งรูปเขาไปนั่นไปเสถียร
อ๋อ
งานนั้นแหละทำให้คึกฤทธิ์บอกว่าคุณเสถียรกลับไปกรุงเทพไปหานะ
เออ
แล้วเขาก็รับเข้าทำงานเป็นนักข่าว
สยามรัฐหรือสยามรัฐอ่า
เสถียร จันทิมาธรเนี่ย
ครับโอ้นี่เป็นประวัติที่ไม่ค่อยมีใครทราบนะว่า รู้จักกับอาจารย์คึกฤทธิ์ได้ยังไง
เนี่ยเพราะสัมมนาชัยนาทสัมมนาเมืองสันนี่แหละมึงเอ้ย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง